ร้านบะหมี่จับกัง อยู่ในซอยเจริญกรุง ยี่สิบสาม ขายบะหมี่มันมันมีบะหมี่หมูแล้วก็บะหมี่เกี๊ยว พิเศษตรงที่ว่าได้ได้เยอะ ราคาธรรมดา สี่สิบ พิเศษ ห้าสิบ พิเศษนี่มันจะมีเพิ่มเกี๊ยว เพิ่มหมูแล้วก็เพิ่มเส้น
แล้วทำไมถึงให้เยอะกว่าร้านอื่นนะครับ
ก็อยากให้ เขา กินอิ่ม เลยให้เขาเยอะ แปดโมงเริ่มขาย แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น เดือนหนึ่งจะมีหยุด สอง วัน เบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองสอง เก้าสี่แปดศูนย์ สั่งไรเดอร์ได้จ้ะ มีของฟู้ดแพนด้า แล้วก็โรบินฮูด แล้วก็ไลน์แมน ลองมากินที่ร้านเรานะคะ จะได้เยอะแล้วก็อร่อย
คุณภาพอร่อย แล้วก็ขายถูกทานมาสิบกว่าปีแล้ว ติดใจเพราะว่าความอร่อยแล้วก็ มันปริมาณมาก ไม่แพง อาทิตย์หนึ่งมาสั่งของซื้อของเยาวราชแล้วก็ต้องมาแวะมาทานที่นี่ ไม่ได้ไปทานอาหารอย่างอื่น คืออย่างนั้น <laughs> นอกเมืองและต่างจังหวัด แล้วก็ยิ่งเปรียบเทียบในเมืองในกรุงเทพใจกลางอย่างนี้มันหาทานไม่ได้หรอกราคานี้เท่ากับสองชามที่เขาขายกัน <laughs> ชามหนึ่งอะ <laughs> บางบางคนมาทานชามหนึ่งทานไม่หมด <laughs>